สวัสดีค่ะสาวเลยในต่างแดนอังกฤษนะคะ มาเด้อค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ตลาดนะคะ ตลาดอยู่ Plymouth ก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้าน The Pasta Hut มาสั่น ว่ามีไม้ตะเกียบติพี่ เอาไม้ตะเกียบอยู่แน่ อู้ เข้าปากบ่เนาะบาดเนี่ย มันมื่น <laughs> โอ้ยบ่แล้วซ่อมดอกพี่ มันลื่น ว่าสิกินไม้ตะเกียบมันกินบ่ได้นะคะ มันลื่น เอาส้อมนี่แหละ วางเช้าไป เบิ่งลูกชายนะคะ ว่าสิไป คัดเลือกหยังก็อันกระโดดน้ำ อุตส่าห์ไปนั่งท่าเฝ้าเบิ่งบ่ได้เห็นจอยลูกชาย ชามใหญ่มาก ใหญ่กว่านาแม่บ้านอีก อร่อยอร่อยนะคะ เอาก็แจ้งจ้ะ อันนี้ตลาดสดนะคะ ตลาดเขาก็สิมีซุ้มขายของ ขายทุกอย่าง ข้างหลังแม่บ้านก็เป็นขายเสื้อไปขายผ้า material มาขึ้นเฮ็ดงานนะคะ ขึ้นสุดท้าย ก็หยุด มีลูกชิ้นด้วย หลังไปเป็น butcher
อันคือร้านขายผ้า
ร้านขายรองเท้าก็มีร้านขาย พวกแฮม ร้านขายผัก ร้านขาย หลายๆอย่างจิปาถะ มาจอดรถชั่วโมงหนึ่งจอดแล้วก็ มากินข้าวแล้วก็สิกลับนะคะบ่ไปไสต่อดอก มาแนะนำบ่พี่ฝน <laughs> อืม ย้านคนเหลียวเห็น <laughs> ย้านคนเหลียวเบิ่ง บ่มีหมู่ <laughs> บิลลี่โนแมด ว้ายมาบอกเป็นตาลิโตน <laughs> ไม่มีใครคบแล้วต่อช่วงนี้ ถอดเสื้อดีบ่ ว่าสิย่างไปซื้อกางเกงให้ลูกชายก็ขี้คร้านบ่ไปดอก เอาไว้วันหลัง กลับบ้านไปนอนกินอิ่มแล้วก็กลับไปนอน บ่เห็นคอมเมนต์นะคะ
That's
กินใส่กะละมัง ใหญ่หลาย ใส่ไม้ตะเกียบบ่ได้ไม้ตะเกียบมันอันนี้ ไม่มีใครคุยด้วยเลยอ่ะ ตายละ
3 เดือนน่ะนะ3 4 5 เดือน
อืม
3
อืม เดี๋ยว สดด้วย
นี่จะเอาฟีดโบ โอ้ my god 36 pound
มันจ่ายเงินปะ
บ่จ่าย
แม่เฒ่านี่อยู่เดี๋ยว พ้อกันใหม่นะคะแป๊บ